มาดูตัวนี้ครับ โอ้ ขออภัยนะครับที่กล้องไม่นิ่ง อ๋อ นึกว่าอันเดียว สองอันนี้ เดี๋ยวครับมันแยกกันก่อน อู้ล้ม จะไปยืนอะไรตรงนั้นก็ออกซี่เดี๋ยวมันก็ล้มทับขาอะไรลูกพี่ คิดว่าหนักแค่10-20 โลเหรอมันเป็นตันนุ่น โอ้ เดี๋ยวก็ได้ขาขาดกันหรอก หนักนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโคตรหนักเลยครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยทำอยู่โรงงาน ชิ้นส่วนอะไรรถยนต์ของเกียร์ของฮุนไดนะครับ อยู่ที่เกาหลีนะครับ ผมยกอย่างนี้แหละครับยกคอยเหล็กอย่างนี้แหละครับแต่ว่าผมใช้ไอ้รถโฟล์คลิฟต์ยกนะครับ ถ้าคอยใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมก็จะใช้รถ ประมาณ 3.5 ตันนะครับยก ก็จะมี2คันอยู่ที่โรงงานนะครับ2 ตัน 5กับ3 ตัน 5นะครับรถโฟล์คลิฟต์ แต่ถ้าเอา2 ตัน 5เนี่ย ต้องแบบเอาเข้าไปแบบให้มันติดกับ แขนยกของโฟล์คลิฟต์เลยนะครับมันถึงจะยกได้แต่ยกขึ้นได้ไม่สูงนะครับมันแบบแค่พอพ้นพื้นให้แบบสามารถเคลื่อนรถได้นะครับ แต่ถ้า3 ตัน 5เนี่ยก็จะยกสบายหน่อย หนักครับหนักอย่างเงี้ยหนัก อันตรายมากเลยครับ เวลามันล้มเนี่ยโอ้โห ดังตุ้มเลย อยู่กับม้วนเหล็กอย่างนี้ต้องระวังให้มากเลยครับอย่าไปอยู่ใกล้เด็ดขาดเลย นะ พี่อย่าไปก้มอย่าไปอะไรตรงฝั่งโน้นสิ มันเอียงแล้วนะเดี๋ยวก็ล้มทับหรอก ดูนะยก เดี๋ยวตัวนั้นมันจะล้มไป เอา ลูกพี่ก็หาสลิงไปอีกเส้นหนึ่งที่มาสอดตัวนั้นไว้เวลาล้มมันจะได้ยกง่าย โอ้โห พี่โมอย่ายกสูงนะครับอันตราย ไม่รู้ทำไมเวลาทำงานเนี่ยพวกนี้ชอบไปยืนขวางกันอยู่นั่นแหละ เครื่องจักรขณะทำงานเนี่ย ไปยืนซ้ายยืนขวายืนหน้ายืนหลังอยู่นั่นแหละ คนขับเขาไม่ได้มองแบบรอบขนาดนั้นนะ เบาได้เบาครับลูกพี่ใจเย็นๆ โอเคลงแล้ว ปลดตะขอให้เขาหน่อยนุ่ม เรียบร้อย ปลอดภัยม้วนนี้